วันนี้จะมาพาทำขนมไทยโบราณในธีมคริสต์มาสแม้ว่าจะหน้าตาเหมือนเบเกอรี่ฝรั่งมากๆ แต่จริงๆ แล้วเขาเป็นขนมไทยที่หาทานยากเลยนะ เมนูนั้นก็คือมัสกอตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยเรามาทำเนื้อเค้กกันก่อน ใส่ไข่ไก่ลงไปตีให้ฟูเล็กน้อยถึงค่อยทยอยใส่น้ำตาลลงไปค่ะ จนไข่เริ่มขาวดี จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่าแล้วก็กลิ่นวานิลา คนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกัน โดยเขาจะใช้แป้งข้าวเจ้าตราช้างสามเสียน อยู่คู่คนไทยมายาวนาน เก้าสิบสี่ ปีเลยค่ะ ด้วยสีแป้งที่ขาวนวลละเอียดทำให้ขนมเค้กของเรามีเนื้อที่นุ่มฟูเบานั่นเอง ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปแล้วก็ผงฟูค่ะ ร่อนทุกอย่างรวมกันในชามผสม จากนั้นก็ใช้ไม้พายนะคะ คนผสมให้เข้ากันอย่างเบามือเพื่อกักเก็บฟองอากาศไว้ให้ได้มากที่สุด ตอนที่อบออกมาเนี่ยขนมเราจะได้นุ่มฟูนั่นเอง จากนั้นก็บีบใส่พิมพ์คัพเค้กนะคะ เขาบีบแค่ครึ่งถ้วยเท่านั้นนะ จึงค่อยนำเข้าอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาที พอสุกแล้วเนี่ยเราก็นำออกมาพักให้เย็นค่ะ ระหว่างรอก็มาทำตัวหน้าครีมกัน แยกไข่ขาวไข่แดงออกจากกันนะคะ เราจะใช้เฉพาะไข่ขาวแล้วก็บีบมะนาวลงไป เปิด speed สูงนะคะ ตีให้ฟูเล็กน้อยถึงค่อยๆ ทยอยใส่น้ำตาลลงไปจนหมดค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับตัวครีมเดี๋ยวเรามาผสมสีกัน เขาจะใช้สีแดงสีเขียวแล้วก็สีขาวค่ะ อันนี้เขาแบ่งผสมสีเขียวอีกโทนหนึ่งที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะจะทำให้ต้นคริสต์มาสเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้น สีก็จะได้ประมาณนี้นะคะทำให้ดูสดใสขึ้นไหมก็ดูมีมิติขึ้นมากจริง ๆ ส่วนหมวกซานตาคลอสเนี่ยเขาจะใช้สีขาวเป็นฐานค่ะ แล้วก็ตัวหมวกเนี่ยจะเป็นสีแดง แล้วก็จุกปลายหมวกอีกนิดนึงนะก็ดูน่ารักเลย แต่ดูไปดูมาก็เหมือนตัวบีบขนมเปียกปูนเหมือนกันนะ หรือว่าถ้าใครมีไอเดียอื่นๆ อยากบีบเป็นรูปอื่นๆ อันนี้ก็ตามใจชอบได้เลย ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งให้น่ารักขึ้นไปอีก โดยเขาจะใช้มะพร้าวขูดฝอยนะคะ มาปั่นให้ละเอียดโรยให้เหมือนแบบ snow นิดนึง ส่วนตัวต้นคริสต์มาสเนี่ยจะเพิ่มเม็ดน้ำตาลขึ้นมาหน่อยค่ะ แต่ก็ยังโรยมะพร้าวขูดฝอยให้เหมือน snow เหมือนเดิม แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมมัสกอต ยิ่งซูมดูใกล้ๆนะคะ ก็ดูแบบน่ารักอ่ะ น่าหยิบกิน เดี๋ยวเรามาชิมให้ดูกันดีกว่า ถ้าให้เขาอธิบายความเป็นขนมมัสกอตนะ ตัวขนมเค้กอ่ะคือขนมไข่ค่ะ ส่วนข้างบนเนี่ยคือครีมขนมเบื้องเลย ต่างจากคัพเค้กฝรั่งตรงที่เนื้อเขาฟูเบามากๆเลยค่ะ เบาทั้งไข่ขาวทั้งเค้กเลย อร่อยมากลองไปทำตามกันดูนะ ส่วนแป้งข้าวเจ้าตราช้างสามเสียน ขอส่งความสุขจากแป้งเนื้อดี ให้ได้รังสรรค์ความอร่อยในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้นะคะ